กราบเรียนท่านสถาพรปทุมทองนะครับท่าน นายอำเภอป่าพยอมท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมเกียรติสายธนู อธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับท่านผู้บริหารของมหาวิทยาลัยนะครับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่วันนี้เสียสละเวลานะครับมารับฟังการแถลงข่าวของทั้งงานทักษิณวิชาการเกษตรแฟร์นะครับแล้วก็ งานในเรื่องของโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของความร่วมมือในประเทศอาเซียน นะครับผมสุรศักดิ์ โคชภักดีนะครับผมเป็น ผู้ประสานงานในเรื่องของการจัดงานสัมมนาอาเซียนในครั้งนี้ นะครับ หลายท่านก็คงจะทราบนะครับว่า ในช่วงนี้นั้นประเทศไทยมีการตื่นตัวในเรื่องของ การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับหรือที่เขาเรียกว่าอาเซียนจะเป็นหนึ่งเดียวนะครับในปี 2558 นะครับซึ่งก็มีความร่วมมืออยู่3ด้านนะครับก็คือ ในด้านของการเมืองและความมั่นคง ในด้านของเศรษฐกิจซึ่งเป็นที่เน้นกันมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของสังคมและวัฒนธรรม นะครับมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับเป็นมหาวิทยาลัยในท้องถิ่นในพื้นที่นะครับ ตระหนักในความสำคัญของการเตรียมทรัพยากรบุคคล เพื่อพัฒนาอาเซียนในอนาคตนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มีความพร้อม ที่จะเป็นการประสานนะครับให้ หน่วยงานในเรื่องของการศึกษาพื้นฐานนี้ ได้มาพบกันนะครับเพราะฉะนั้นทางมหาวิทยาลัยก็เลยจัดให้มีการสัมมนานะครับในเรื่องของการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานสู่ความร่วมมือของอาเซียนนะครับซึ่งโครงการนี้จะจัดในวันที่ 23 ถึง 24 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของงานทักษิณวิชาการและเกษตรแฟร์นะครับ ซึ่งหลักๆวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับก็คือ เปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับ ทั้งในระดับนโยบายระดับผู้บริหารครูนักเรียนได้มีโอกาสมาพบกัน มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับในเริ่มต้นนี้ นะครับเนื่องจากการเราอยู่ในตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นในเริ่มต้นนี้เราจะเริ่มจาก3ประเทศก่อน นะครับก็คือประเทศไทย มาเลเซีย และก็อินโดนีเซีย นะครับซึ่งในกิจกรรมทั้ง2วันนะครับหลักๆก็คือว่า จะมีการบรรยายพิเศษนะครับซึ่งเราได้รับเกียรติ จากท่านตันศรีดาโตศาสตราจารย์ดร.ซายิกซาลาลุดินนะครับท่านเคยเป็น อธิการบดีของมหาวิทยาลัยปุตรามาเลเซีย แล้วท่านก็เคยเป็นประธานของธนาคาร รายัตหรือว่าถ้าเทียบกับบ้านเราก็จะเป็นธนาคารธกส.นะครับมาเป็นผู้บรรยายพิเศษนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่2ก็คือกิจกรรมในเชิงนโยบาย นะครับจะมีผู้แทนของกระทรวงศึกษาธิการของประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย และก็ประเทศไทยนะครับ มาคุยให้พวกเราฟังว่าในเชิงนโยบายนั้นกระทรวงศึกษาของทั้ง3ประเทศนี้ ได้เตรียมในเรื่องของความร่วมมือทางการศึกษาอย่างไรบ้างนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่2ส่วน เรื่องที่3ก็คือจะเปิดโอกาสให้ นักเรียนให้ครูนะครับของทั้ง2ประเทศนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับว่าโรงเรียนเตรียมตัวอย่างไรครูเตรียมตัวอย่างไรแล้วก็อันที่4นะครับก็คือว่า ในเรื่องของหลักสูตรภาษาอังกฤษ นะครับก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าการจัดการหลักสูตรภาษาอังกฤษในโรงเรียนนะครับทั้ง มัธยมทั้งประถมแล้วก็นานาชาตินี้ก็ทำกันอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีโรงเรียนทั้งในประเทศไทยแล้วก็มาเลเซียนะครับมาแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการไปดูงานนะครับไปดูงานที่โรงเรียน2โรงเรียนนะครับที่ เตรียมตัวอย่างไรกับการเข้าสู่อาเซียนนะครับอันนี้ก็จะเป็น หลักๆนะครับมี5เรื่องนะครับงานนี้ส่วน กำหนดการนะครับกำหนดการก็คือ วันที่24นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจาก ที่ปรึกษาของกระทรวงศึกษาธิการนะครับดร.อรทัยมูลคำนะครับจะมาเป็นประธานในพิธีเปิดในช่วงเช้าวันที่23นะครับแล้วท่านก็จะบรรยายในเรื่องของนโยบายของการศึกษาของประเทศไทยต่อในช่วงบ่าย นะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมช่วงเช้าพอพิธีเปิดเสร็จนะครับ ก็จะเป็นการบรรยายพิเศษนะครับโดย ตันศรีดาโตดร.ชนรดิต นะครับอันนี้จะเป็นช่วงเช้าของวันที่23พอช่วงบ่ายนะครับ ก็จะให้ตัวแทนของแต่ละประเทศนะครับขึ้นไปนำเสนอว่า มาเลเซียนั้นเตรียมตัวอย่างไรในการเข้าสู่อาเซียนทางด้านการศึกษานะครับอินโดอย่างไรประเทศไทยอย่างไร นะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงแรก ในช่วงบ่ายของวันที่23แล้วพอช่วงที่2ของช่วงบ่ายวันที่23ก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในเรื่องของการจัดการศึกษา หลักสูตรภาษาอังกฤษในโรงเรียนนะครับก็จะมีทั้งระดับมัธยมประถมแล้วก็ จะมีโรงเรียนนานาชาตินะครับจากรัฐปีนังมาร่วมด้วย2โรงเรียนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในช่วงบ่ายของวันที่23พอวันที่24ในช่วงเช้า นะครับ3ชั่วโมงเต็มนะครับจะเป็นการนำเสนอของโรงเรียน นะครับของครูในประเทศไทยกับมาเลเซีย นะครับว่าทางโรงเรียนทางครูเนี่ยเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับโดยสรุปนะครับของงานเสวนาในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดการศึกษาพื้นฐานก้าวสู่อาเซียนนะครับในวันที่ 23-24 นะครับซึ่งงานนี้นะครับแน่นอนมหาลัยแค่เป็นตัวกลางเท่านั้นเอง นะครับแต่ว่าหน่วยงานหลักที่ช่วยในงานนี้นะครับก็คือทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งประถม ทั้งมัธยมนะครับที่จะเป็นตัวจักรขับเคลื่อนที่สำคัญแล้วก็ทราบว่าทางนี้ก็ได้มีการเตรียมนะครับได้มีการเชิญนะครับคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมนะครับประมาณ800คน แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือ การสัมมนานี้เป็นการสัมมนานานาชาตินะครับ เพราะฉะนั้นใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางนะครับ ทางมหาลัยก็จะมีทีมงานนะครับ ซึ่งประกอบด้วยอาจารย์จากภาควิชาภาษาตะวันตกของคณะมนุษยศาสตร์นะครับ มาร่วมเป็นพิธีกรมาร่วมเป็น ตลอดรายการนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหลายท่านที่อาจจะกังวลก็ไม่ต้องกังวลนะครับ แม้จะพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ประเด็นต่างๆ ก็จะมีการสรุปเป็นภาษาไทย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น โดยสังเขปนะครับของงานนี้ นะครับ ช่วงนี้ก็คิดว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่ประถมกับมัธยมนะครับ ก็คงจะมีประเด็นเพิ่มเติม ช่วงนี้ผมขอจบแค่นี้ก่อนครับ
ครับท่านแขกผู้มีเกียรติ ท่านสื่อมวลชนที่เคารพครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณครับ มหาลัยทักษิณครับที่มี โครงการครับมีกิจกรรมดีๆ ได้ให้บุคลากรทางการศึกษา ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ขอเรียนว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต1ครับซึ่งมีโรงเรียนในสังกัด ทั้งสิ้น 123 โรง ในการเตรียมคนเข้าสู่อาเซียนครับ เราได้ถือเป็น นโยบายสำคัญ และนโยบายเร่งด่วน กับที่ โรงเรียนทั้ง 123 โรง จะต้องดำเนินการโดยเร่งด่วน ครับซึ่งเราได้เรียกประชุมผู้บริหารโรงเรียนไป นะครับ โดยให้ทุกโรงเรียน ครับรับทราบนโยบาย เพื่อที่จะขับเคลื่อน ไปสู่การปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพ ครับ โดยมีกิจกรรมหรือแนวทางการดำเนินการดังนี้ครับ ให้ทุกโรงเรียนแต่งตั้งคณะกรรมการ หรือเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบในเรื่องของอาเซียนโดยเฉพาะ นะครับ แล้วก็ให้ทุกโรงเรียน ได้จัดตั้งศูนย์อาเซียน นะครับเพื่อให้นักเรียนและครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งจาก การสำรวจนะครับเราเห็นว่าความรู้เรื่องอาเซียน นะครับ จากการสอบถามบุคคลอะไรต่างๆประเทศไทยอยู่ลำดับที่ 8 ซึ่งแสดงว่าเราให้ความสนใจเรื่องอาเซียนน้อยมาก นะครับ หลังจากนั้นก็เราให้ทุกโรงเรียนครับ จัดทำ หลักสูตรของสถานศึกษา ในกลุ่มสาระสังคม ให้สอดแทรกในเรื่องของอาเซียน นะครับ แล้วก็มีการเรียนรู้ ภาษาของแต่ละประเทศ ครับอาจจะเจอบุคลากรที่ เกี่ยวข้องนะครับมาให้ความรู้ซึ่งเป็นภาษาพื้นฐานต่างๆนะครับ แล้วทางโรงเรียนเองก็ได้ จัดบริการเรื่องของ สื่อนะครับเรื่องของห้องสมุดต่างๆครับเพื่อให้นักเรียนได้ ค้นคว้าหาความรู้นะครับ และเราเห็นว่า ตอนนี้แม้แต่การแข่งขันกีฬาสีกีฬากลุ่มอะไรต่างๆเราก็มีการจัดงาน วันอาเซียนเดย์เราจะเห็นว่าการแต่งกายอะไรต่างๆ จะได้เห็นถึงวัฒนธรรม เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของแต่ละประเทศนะครับ ซึ่ง ทุกโรงเรียนก็ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับและโรงเรียนที่สามารถที่จะเป็นแบบอย่างได้ก็คือโรงเรียนอนุบาลพัทลุง เพราะฉะนั้นในวันที่ 24 นะครับ ทางเขตพื้นที่ก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนครู นักเรียนนะครับได้ ไปเรียนรู้นะครับโดยประสบการณ์ตรงครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณม.ทักษิณอีกครั้งหนึ่งครับในวันที่ 23 ผมก็สอบถามไปว่า สามารถรับเพื่อนครูได้กี่คน บอกว่าถ้ามามากกว่า 150 ได้หรือเปล่า นะครับก็คุยกันอยู่เมื่อกี้นะครับก็ ผมเชื่อแน่เหลือเกินว่าคนในแวดวงทางการศึกษาครับ เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องการเตรียมคนเข้าสู่อาเซียนนะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ชาวสพม 12 ซึ่งประกอบโรงเรียนมัธยมทั้งหมด 100 โรงนะฮะ รวมทั้งศึกษาสงเคราะห์พัทลุงด้วย ให้ความสำคัญกับกิจกรรมนี้มากๆ เพราะรู้ว่าจะมีโควต้า 800 คนที่คุณครูจะเข้าร่วมงานครั้งนี้ เราได้รับโควต้าพิเศษไปถึง 400 คน เราก็ให้โอกาส ของโรงเรียนมัธยมทั้งสองจังหวัดนะครับว่า 400 คนพี่น้องจากขนอมสิชลก็ยังมีโอกาสที่เข้ามาร่วม เวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครั้งนี้ เพราะว่าจากการที่เราได้เตรียมตัวภายในโรงเรียนก็ดี ภายในจังหวัดก็ดี กับเวทีที่นานาชาติ มาจัดกิจกรรมในวันที่ 23 24 ครั้งนี้ นี่คือประสบการณ์โดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมหลักๆที่เราได้เตรียมตัวก็ ในส่วนที่หนึ่งก็คือ เรียนเชิญครูทั้งหมดมาทั้ง 100 โรง 400 คนนะครับ ให้มาร่วมงานนี้อย่างเต็มที่ทั้ง2วันไม่ว่าจะเป็นร่วมกิจกรรมในวันที่ 23 รวมทั้ง 24 ภาคเช้า และการศึกษาดูงานที่โรงเรียนควนขนุนในภาคบ่ายของวันที่ 24 นะครับ สำหรับกิจกรรมที่ 2 ในการร่วมจัดนิทรรศการนั้นนะครับ ไม่ว่าโรงเรียนจากจังหวัดนคร จากจังหวัดพัทลุงจะมาร่วมจัดนิทรรศการอย่างน้อยสัก10 โรงนะครับ เพื่อแสดงความพร้อมอีกส่วนหนึ่งว่าเราเตรียมการเข้าสู่อาเซียนนั้น ในส่วนของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล3โรงหลัก คือพัทลุงสตรีพัทลุงและก็หานเทานั้นมีความก้าวหน้าอย่างไร ก็มา แสดงผลงานให้ปรากฏในเวทีแห่งนี้ด้วย รวมทั้งโรงเรียนอื่น ที่มีความพร้อมที่จะเข้าสู่อาเซียนก็มาร่วมจัดนิทรรศการนะครับ ในส่วนที่2ก็คือ โรงเรียนต่างๆที่มีความพร้อมอยู่แล้วทางจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนสตรีทุ่งสงโรงเรียนเชียรใหญ่ ที่โรงเรียนพัทลุงที่มาร่วมนำเสนอผลงาน ของโรงเรียนกับนักเรียนก็มีโรงเรียนพัทลุงสตรีพัทลุง ส่วนโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งก็โรงเรียนควนขนุนนะครับ มีความพร้อมที่จะให้ท่านไปศึกษาดูงานในส่วนของสายมัธยมศึกษาในภาคบ่ายของวันที่ 24 นะครับ ส่วนการให้ความร่วมมือของชาวสพม 12 ในส่วนของการเลี้ยงต้อนรับภาคกลางคืนของวันที่ 23 ก็ดี ทางท่านผู้ในการจำเนียนรักใหม่นะครับท่านเป็นประธานสมป.ของโรงเรียนมัธยมพัทลุง ก็ยินดีให้ความร่วมมือที่จะมาร่วมให้เลี้ยงต้อนรับของวันที่ 23 ภาคคืนรวมทั้งการต้อนรับตั้งแต่วันที่ 23 ที่ชาวต่างประเทศนะฮะทั้งสองประเทศเดินทางมาโรงเรียนมัธยมก็ยินดีให้การต้อนรับดูแลเป็นพิเศษด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งเพราะนั่นคือโอกาสที่เราจะได้รับประสบการณ์ตรงจากโรงเรียนระดับนานาชาติที่เข้ามา และให้ความสำคัญอีกกิจกรรมหนึ่งว่า ชาวมัธยม 400 กว่าคนนั้นนะครับ เต็มใจอย่างยิ่งที่จะมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แม้ว่าภาษาอาจจะ ไม่สันทัดอยู่บ้างแต่ถ้ามีความพร้อมเป็นเอกสารที่สื่อสารทั้งภาษาไทยทั้งภาษาต่างชาติเป็นเวทีจริง ที่ได้ฝึกในการสื่อสารทางภาษานะครับตอนนี้ คุณครูก็พร้อมมาหมดแล้วส่งรายชื่อทั้งภาษาอังกฤษมาทั้งภาษาไทยมานะครับ อย่างชัดเจนว่าเกียรติบัตรที่ได้รับไปครั้งนี้เหนือกว่าเกียรติบัตรระดับภาคเหนือกว่าเกียรติบัตรระดับประเทศแล้วเป็นเกียรติบัตรที่ครูได้ผ่านเวทีครั้งนี้คือเป็นเกียรติบัตรที่ได้รับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในเวทีการประชุมวิชาการระดับนานาชาติครั้งนี้ครับ